ตัวนี้ขอได้ปะ ตัวนี้ขอได้ปะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว แล้วก็สนามแพนด้า กับที่แอตทิกอันไหนดีกัน
พื้นก็พอๆกันนะพี่กับสนามหนึ่งอะ พอกันหรือเปล่าหรือนิ่มกว่า
สนามหนึ่งของ
แพทริกนะพี่
เจ้าหาช่องเจ้าหาช่อง
สองกับสามมันดีนะเราไม่ค่อยได้เล่น
สนามสองนะ
สองกับสามมาสวย
ครับ
สวยไปเลย กลางประตูเกือบดีแล้วเกือบดีแล้วนิดเดียวนิดเดียว
เกือบนะเกือบ
เกือบแล้วนิดเดียว เดี๋ยวพี่จอร์ดนี่
โอ้โห
พี่จอร์ดน่าจะหลงเห็นผมยืนอยู่ข้างหน้าไงนึกว่านึกว่าคู่ต่อสู้เลยไม่ยิง
แม่น ส่งแม่นเลย อะไรวะเล็งมุมนั่นน่ะ
จริงเหรอ
เข้าส้นเท้าพอดี สนามนี้ยังไม่ค่อยได้ยิงเลย ได้สองลูกเองมั้งที่เคยเล่นมาหลายเกมเนี่ย ยิงยากกว่าเนอะ หรือคิดไปเองพี่หรือคิดไปเอง
ผมว่าผมว่ามันมันกระดอนกระเด้งเลย
โอ้เมื่อกี้โล่งๆเลย พี่หนึ่งหาจากเกมเลย
นะ
อ้าวเป็นไรอ่ะ โดนบอลเหรอ
ครับ
อ้าว ตะคริวขึ้นอีกแล้ว มันพื้นมันแข็งด้วยเปล่าวะ
มันทำให้เก่ง
ใช่ไหม
ผมไม่เก่งหน้าขา
อืม ไม่ค่อยเห็นมันขึ้นเป็นตะคริวนะ คราวนั้นก็เป็นนะ <laughs> ระวังชนกับเบอร์สิบนะ
มือสิบนี่รถรถดำเลยนะ
<laughs> น้องพี่สอนวิชาอะไรครับ
โอ้โห ครับ
สอนวิชาอะไรพี่
กฎหมาย
กฎหมายเหรอโอ้ย
กฎหมายสอนแรงงาน
กฎหมายแรงงาน
สอนเรื่อง เอช อาร์
อืม หมายนี่เยอะเนาะ เอานี้ไม่เป็นทนายความอ่ะพี่
ไม่ชอบ
เครียด
เวลาไปคุยไปศาลแล้วไม่ชอบไปตะเบะ โค้งเขานับศาลไม่ชอบ
อืม เอ้าแค่นั้นนะพี่
ตัวตนที่เป็น
อืม นึกว่าเครียดเลยไม่ชอบ
ตั้งแต่ตอนจบมาแล้วคดีให้ไปฝึกงานที่ศาล แล้วก็ไปเจอมันมีบัลลงบัลลังก์พวกอัยการอะไรพวกไม่ชอบ
อ๋อ กดเยอะเนาะ
ใช่
อืม สอนก็ได้ง่ายหน่อยเนาะเราความรู้ที่เรามีเนาะ
โอ้
ใช่ไหมพี่
สนุกด้วย
เขาต้องเชื่อเรา
<laughs> ที่ลงชื่อเวลามาเตะบอลเขาบอกว่าเป็นนักศึกษานี่คือเขา มัธยมหรือว่า
<laughs> มัธยมกับมหาลัยพี่ก็คือยังไม่ได้ทำงานนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ กลุ่มนี้จะเป็นใครอะพวกไหน
ฮะ
พวกไอ้นี่เหรอชื่อไอ้ใหม่ใช่ใหม่ใช่
ใหม่นี่เด็กมัธยมอยู่เลย
อ๋อมัธยมเหรอ
ครับมห้ามั้งนี่ห้าหรือหกแล้วมั้งนี่ มันก็เล่นกับเราสองสามปีแล้วมั้งสองปีแล้วมั้งนะ
อืม
ไอ้ไอ้ตาตอมนี่มหาลัยแล้ว
อืม ตอนเช้าจอร์จมาขี่มาส่งลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ก็ไม่เคยเจอกันเลยนะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนที่สุวรรณภูมิไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าขี่มามาส่งลูก
ครับ
ลูกลูกลูกจอร์จเรียนชลประทานเนี่ย
ใช่ลูกพี่พี่ก็เรียนเหรอ เอ้า
ชลประทาน
ปอไหนพี่
ปสอง
อ๋อเข้าประตูไหนเจ็ดหรือสาม
ของจอร์จอะ เจ็ด
อ๋อผมเข้าสามผมเอามอไซค์มา
เฮ้ยผมก็เอามอเตอร์ไซค์ไป
เอ้าเจ็ดก็ลูกก็ต้องเดินไกลหน่อย
ไม่เจ็ดก็คือประตูข้างหลังข้างใน
เออฝั่งที่จอดรถเยอะๆผมประตูสามมันถึกตึกเลยไงพี่
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
มันไม่งอแง
อ่า ของจอร์จนี่ปอปออะไรครับ
อนุบาลสาม
อ๋อเหรอ
อ๋อตอนไปรับรับกี่โมงอะพี่
ไอ้อนุอนุบาลสาม อนุบาลสามทับอะไรอะ
สามทับห้า
อ๋อ
แล้วตอนรับแบบใครไปรับอ่ะ
ผมก็เคยรับเนี่ย
เอ้ากี่โมงพี่
สี่โมงครึ่ง
อ๋อของผมสามครึ่ง
อ๋ออนุบาลอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจแล้ว มันเหลื่อมกัน
อืม
ไอ้นี่มันจะเลิกเร็วกว่า
อืม ค่าเทอมตอนนี้ขึ้นเนาะขึ้นหน่อยนึงเนาะ
ครับ
หมื่นเก้า
อ๋อไม่เขาให้เรียนพม่าให้เรียน อี พี
อ๋อสี่หมื่น
สี่หมื่นหนักเลยนะ
เด็กมันชอบไหมพี่
ปีหนึ่งสองรอบ
ชอบไหม
มันดูแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยรู้เรื่องคือเหมือนกับไม่ ไม่ถึงว่าของลูกเราหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันก็มีภาษาไทยนะ
อืม
ในความเข้าใจของผม
ลูกตายนะครับ
ในความเข้าใจของผมมันเข้าใจว่า อี พี คือสอนอังกฤษหมดเลย
เออมีภาษาไทยด้วยเหรอ
ไม่ใช่ มีภาษาไทย
อ๋อลูกตายนะ ของผมไม่ไหวพี่ค่าเทอมแพงเกินอันนี้แหละนี่ก็เป็นนี่มันก็ อี ซี พี นะพี่ตอนเนี้ย
อี พี
ไม่ตอนตอนเนี้ยเป็น อี ซี พี แล้ว
อ๋อเหรอ
มันเสริมขึ้นมา
มันมี อี พี เอ้ย C E C เหรออะไรวะจอร์จ
อี ซี พี